อ่านร้องทำนองไทย
สวัสดีครับ พบกับพี่ต้นและลุงตุ๊บปองกับน้องๆโรงเรียนรัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรี ในอ่านร้องทำนองไทย กรหัวเดียวทำนองเลาะ นิทานชาดกเรื่องกระต่ายตื่นตูม เรื่องตุ๊บปอง ภาพอัญชลีอารีวงศ์
ลอเอ้ยลอ ขึ้นต้นละอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นกลอนลออ้าวลอเอ้ยลอ ขึ้นต้นละอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นกลอนลอ กะลอกละกะแตตัวตุน
กระรอกและกระแตตัวตุน
วิ่งชุนละมุนละกะแตะละกะตอ
ลอเอ้ยลอ ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นกลอนลอ
กระโดดละกระดุงละกระดุง
กระโดดและกระดุงกระดุง
หัวเราะตีพุงละในป่าละเมาะ
ลอเอ้ยลอขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นกลอนลอ
ฉับพลันเสียงตูมดังก้อง
ฉับพลันเสียงตูมดังก้อง
ทุกตัวจ้องมองหลังป่าละมอง
ลอเอ้ยลอขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นกลอนลอ
เห็นกระต่ายตะโกนหน้าตื่น
เห็นกระต่ายตะโกนหน้าตื่น
อย่ามัวแต่ยืนต้องตีต้องเคาะ
ลอเอ้ยลอขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นกลอนลอ
เร็วๆละอย่าช้ารีบหนี
เร็วๆอย่าช้ารีบหนี
ฟ้าถล่มตูมที่ป่าละเมาะอ้าว
ลอเอ้ยลอขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นกลอนลอ
ออกกระแตตัวตุน
กระรอกกระแตตัวตุน
ป่าร้องวิ่งวุ่นทุกที่ลัดเลาะ
ลอเอ้ยลอขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นกลอนลอ
สัตว์น้อยและตนกตกใจ
สัตว์น้อยตระหน ตกใจ
วิ่งพล่านกลัวตายเห็นทีแล้วไม่เหมาะ
ลอเอ้ยลอขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นกลอนลอ
ป่าป่วนเพราะสัตว์น้อยใหญ่
ป่าป่วนเพราะสัตว์น้อยใหญ่
ร้องไปวิ่งไปทั่วป่าละเมาะ
ลอเอ้ยลอขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นกลอนลอ
มาเจอแม่ช้างใจดี
มาเจอแม่ช้างใจดี
ไหนเล่ามาสิแม่จะวิเคราะห์
ลอเอ้ยลอขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นกลอนลอ
กระจิบกระจอกจัดแจง
กระจิบและกระจอกจัดแจง
บอกเหตุบอกแห่งพูดแซงแจ๊ะเจาะ
ลอเอ้ยลอขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นกลอนลอ
แม่ช้างใช้งวงลูบหัว
แม่ช้างใช้งวงลูบหัว
เด็กๆอย่ากลัวเจ้าอย่าใจสอ
ลอเอ้ยลอขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นกลอนลอ
มามักถ้าเราควรไปดู
มามาเราควรไปดู
อะไรเกิดอยู่ที่ป่าละเมาะ
ลอเอ้ยลอขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นกลอนลอ
ที่แท้เป็นเพียงลูกตาล
ที่แท้เป็นเพียงลูกตาล
ตกตูมสถานทุ่งป่าละเมาะ
ลอเอ้ยลอขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นกลอนลอ
แม่ช้างใจดีเตือนใจ
แม่ช้างใจดีเตือนใจ
จะเชื่ออะไรต้องพินิจพิเคราะห์
ลอเอ้ยลอขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นกลอนลอ
อ้าว
ลอเอ้ยลอขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นกลอนลอ
ทุกคนสามารถเข้ามาอ่านนิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมได้ที่หอสมุดแห่งชาตินะครับ พบกับอ่านร้องทำนองไทยได้ในเพลงต่อไปผ่านทาง Facebook และ YouTube ของสำนักหอสมุดแห่งชาติสำหรับวันนี้สวัสดีครับ